สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ก็จะเป็นตอนที่ 10 นะคะ หลังจากที่เราจบแถวซึ่งเป็นแถวดอกในตอนที่ 9 ไปแล้ว คราวนี้จะเป็นตอนที่ 10 นี้จะเป็นแถวโซ่นะคะ มันเป็นลักษณะของการวนแล้วล่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็ล่นโซ่เหมือนเดิม แล้วเราก็ทำดอกแยกมัน หลังจากที่เราได้ดอกแยก เราก็โซ่3นะคะ โซ่3แล้วเป็นโซ่เท่าไหร่ โซ่7แล้วก็ลงนี่ ถักจะครึ่งตัวแล้วนะ ยังงงอยู่ไหมนะคะ โซ่7แล้วก็ลงนี่ แล้วก็โซ่7นับไป1ดอก2ดอก เป็น1ช่องก็ได้เนี่ย1ช่อง2ช่องลงช่องที่2โซ่7 1ช่อง2ช่องลงช่องที่2โซ่7ลงช่องที่2เราวนแล้วนะคะพอมาถึงตรงนี้นะคะ มาถึงตรงนี้ให้เราลงนี่เลยเห็นไหมนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่7 1ช่อง2ช่องลงช่องที่2โซ่7เหมือนเดิมค่ะเรานับไป2ช่องลงช่องที่2พอมาถึงตรงนี้ เห็นไหม1 2 3 4 5 6 7มาลงนี่โซ่7นับไป1 2ลงช่องที่2ลักษณะงานของแถวนี้จะเป็นแบบนี้ เราจะเจอกันตรงแยกนะคะตรงแยกตรงนี้ เราถักจนมาถึงรอยแยกตรงนี้นะคะ เราก็โซ่7มาลงนี่ โซ่7ค่ะ ลงช่วงนี้ แล้วก็ตามด้วยโซ่3ทำดอกแยกมัน เมื่อเราเสร็จดอกแยกแล้ว โซ่3โซ่7ค่ะ มาลงตรงช่องนี้ก่อน ดูลักษณะของงาน เห็นไหม นะคะแล้วจึงตามด้วยโซ่7ลงตรงดอกมันโดยนับ1ช่อง2ช่อง1ช่อง2ช่อง นะคะเราก็จะถักวนแบบนี้ไป นะคะตรงดอกเราก็จะถักวนแบบนี้ไปเหมือนตัวนี้ นะคะถักวนเหมือนตัวนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วพอมาถึงตรงที่มันเป็นรอยแยกเราก็ทำแบบนี้เหมือนเดิม ถักวนมานะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว เราถักวนมานะคะเราก็จะจบแถวกันละ โซ่7นะคะแล้วก็ลงตรงนี้ จบแถวปกติ โซ่3แล้วนับไป1 2 3นะคะลงช่องที่3นะคะอันนี้เราจบแถวละ นะคะอันนี้คือโซ่7แถวที่1นะคะ ทีนี้เราจะขึ้นแถวใหม่ เราขึ้นแถวใหม่เราก็ล่นโซ่ปกติแล้วเราก็ขึ้น โซ่3เพื่อที่จะทำ ดอกแยกมาเนี่ยนะคะ เมื่อเราได้ดอกแยกเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราได้ดอกแยกเรียบร้อยแล้ว โซ่3ตรงนี้ข้างๆนี้ โซ่7ช่องที่1 โซ่7ช่องที่2โซ่7ไล่มาเลยนะคะมันจะมีช่องให้ลงอยู่แล้ว นะคะเนี่ยมันจะมีช่องให้ดูให้ลงอยู่แล้ว นะคะครูจะให้ดูตรงนี้เฉยๆแค่นั้นเอง อ่ะพอมาตรงนี้ เห็นไหม อ่ะเห็นไหมคะพอมาตรงจุดนี้ เราก็ลงปกติแหละ ข้ามไป ลงตามช่องมา ลงตามช่องมานะคะเราก็จะไล่ลงตามช่องแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจะเจอกันตรงที่เป็นตรงแยกนี้เนาะนะคะเราจะเจอกันตรงนั้นนะ เราถักโซ่7นะคะมาจนถึงแยกพอมาถึงแยกนี้เราก็ทำปกติ โซ่7ลงตรงนี้ก่อนเนาะแล้วก่อนที่จะขึ้นดอกแยกก็โซ่3นะคะแล้วก็ทำดอกแยกมัน เมื่อเราได้ดอกแยกแล้วนะคะก็ โซ่3ลงข้างๆนี้ คราวนี้ก็โซ่7ไปตลอดเลย นะคะเราก็จะทำ วนไป ลักษณะงานที่ได้จะเป็นลักษณะนี้ พอเราทำโซ่7พอมาถึงรอยแยกเราก็ทำแบบนี้ นะคะ ลักษณะงานที่ได้มันก็จะเป็นโซ่7 2แถวแบบนี้ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะคะ เราถักวนมานะคะเราก็จะมาจบแถวโซ่แถวที่2แล้ว เราจะจบด้วยโซ่3แล้วก็นับแล้วก็ลงเหมือนเดิม นะคะจบแถวปกติเหมือนเดิม นะคะทีนี้เรามาดู อันนี้คือโซ่7แถวที่2ลักษณะงานที่ได้ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับโซ่7แถวที่2